Karl Fischer titration Karl Fischer titration ซึ่ง Karl Fischer titration เนี่ยเป็นหลักเป็นวิธีหนึ่งของเทคนิคกลุ่มที่เรียกว่า Coulometric titration Coulometric titration แต่ถ้าก็ต้องย้อนกลับมาถึง coulometry เพราะว่ารากศัพท์มันมาจากอันเนี้ยcoulometry คูลอมก็คือประจุใช่ไหมก็เหมือนเราวัดประจุใช่ไหมวัดประจุ แล้ว coulometric titration ก็คงจะหาแหละว่ามันทำปฏิกิริยากันพอดีที่เท่าไหร่เงี้ยครับ อ่ะเทคนิคในกลุ่มนี้ coulometry หรือ coulometric titration เนี่ยครับเป็นเทคนิคที่ จะใช้ขั้วไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ เราเลยเรียกว่าเป็น large electrode area per volume หรือว่า large A per V เทคนิค ขั้วไฟฟ้าเนี่ยจะมีพื้นที่ผิวเยอะหรือมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับไอ้เจ้า amperometry หรือ voltammetry ที่เราใช้ขั้วไฟฟ้าที่มีขนาดเล็ก ที่เป็น small a per v อ่ะขั้วไฟฟ้าจะมีแค่มิลลิเมตร แต่ว่าอย่าง coulometry หรือ coulometric titration เนี่ยขั้วไฟฟ้าจะมีขนาดใหญ่ คืออาจจะเป็นแท่งที่ใหญ่ขึ้นเงี้ยครับ หรืออาจถ้าจะเอาเวอร์มากๆก็คือ เป็นอย่างนี้เลย อันนี้เป็นยกตัวอย่าง อันเนี้ยคล้ายๆที่ลวกก๋วยเตี๋ยวไหมอ่ะทั้งหมดเนี้ยเป็นอิเล็กโทรด อันนี้เป็นแพลตินัม อันนี้เป็นคาร์บอน เป็นคาร์บอนฟอร์มที่เรียกว่า reticulate vitreous carbon เป็นคาร์บอนที่มีรูพรุนเยอะแหละ มันจะได้มีพื้นที่ผิวเยอะ แล้วก็คือทั้งหมดเนี้ยเป็นอิเล็กโทรด เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพื้นที่ผิวมันเยอะอ่ะแต่เครื่องมือส่วนมากก็อาจจะไม่เยอะขนาดนี้ก็ได้แค่ว่าใช้ใหญ่ ๆ ก็พออ่ะแล้วพอ working electrode ใหญ่เนี่ยก็จะต้องใช้ auxiliary electrode ที่มีขนาดใหญ่ตามไปด้วย เพื่อที่จะให้มันสามารถ ผ่านกระแสจาก working electrode ไม่ว่าจะเป็นกระแสจาก oxidation หรือ reduction เนี่ยเข้าไปได้อ่ะก็เลยต้องใช้ขั้วที่มีขนาดใหญ่ เช่นแพลตินัมใหญ่ ซึ่งแพลตินัมนี่แหละตัวแพง หน้าตาของการทำงานก็คล้ายๆกันจริงๆ คล้ายๆกับ voltammetry แหละ คือเราจะมีสองสามขั้ว แต่ส่วนมากอาจจะเหลือแค่สองขั้วก็ได้ อันนี้แล้วแต่อ่ะ ก็คือจุ่มลงไปในสารละลายเนี่ย แล้วเราอ่ะจะ oxidize หรือ reduce electroactive species ทั้งหมดในสารละลาย พูดง่ายคือมีเท่าไหร่เราจะ oxidize หรือ reduce มันทั้งหมด ซึ่งเราเรียกว่า exhaustive electrolysis ก็คือทำให้มันเกิดปฏิกิริยาทั้งหมด แปลว่าสารละลายเนี้ยวิเคราะห์เสร็จแล้วอะเอามาใช้ซ้ำไม่ได้แล้ว เอามาวิเคราะห์ซ้ำไม่ได้ละ เอาไปทำอะไรต่อไม่ได้ละ ต่างจากไอตะกี้เนาะที่เป็น micro electrolysis ก็คือเราถือว่าเรา oxidize หรือ reduce ไปนิดเดียว เดี๋ยวเราทำใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยแต่เทคนิคพวกกลุ่มคูลอมเนี่ยทำมันจะทำหมดเลย ก็คือเอามาวิเคราะห์ซ้ำไม่ได้นั่นเอง นะครับ ก็มีขั้วแล้วก็อาจจะยังต่อกับ potentiostat อะไรอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าพอมันเป็น commercial แล้วหน้าตามันจะ ดูดีนิดนึง ทีเนี้ยครับหลักการ ของ coulometry เนี่ย ตะกี้ที่เป็นโวลเป็น amperometry หรือ voltammetry เราวัดกระแสเป็นหลัก แต่ใน coulometry เนี่ยเราวัดประจุ เราวัดประจุ ซึ่ง ประจุเนี้ยมาจากไหนก็คือตะกี้ถ้าเราสังเกตกราฟระหว่าง I กับ T นะครับกราฟระหว่าง I กับ T ถ้าเรา integrate พื้นที่ใต้ peak ไอ้พื้นที่ใต้กราฟเนี่ย ถ้าเรา integrate พื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมันก็คือ ประจุนั่นแหละเนาะเพราะว่าถ้าเราจำได้ ว่า I เท่ากับอะไร dq by dt ถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนแบบหยาบๆเราก็จะได้ว่า อะไรอะ Q เท่ากับ integrate I dt ก็แปลว่าถ้าคุณมีกราฟระหว่าง I กับ T แล้วเรามี กราฟอย่างเงี้ยพื้นที่ใต้กราฟนี่แหละครับคือ Q ก็คือประจุ เพราะฉะนั้น ในเทคนิคนี้ก็คือวัดประจุ เราอาจจะวัดกระแสก่อนแล้วมา integrate เอา หรือว่าเราอาจจะมีเครื่องมือที่สามารถนับประจุได้โดยตรงเลยก็ได้อะไรเงี้ย แต่ประจุที่ได้ในที่นี้เป็นประจุของอิเล็กตรอนนั่นแหละ แล้วพอเรารู้ประจุเสร็จแล้วก็ใช้มันจะคล้ายๆที่เราเรียนตอนปีหนึ่งไหม Gen Chem ที่ว่าเป็น Faraday's law of electrolysis ที่ว่าเราต้องเปลี่ยนจากจำนวนประจุกลับไปเป็น โมลหรือว่ามวลของสารที่เกิดปฏิกิริยาก็คือพอเรารู้แล้วว่า Q มีค่าเท่าไหร่ แล้วก็อาศัยความสัมพันธ์ว่าอะไรเปลี่ยนจากประจุที่เป็นคูลอมให้กลายเป็นโมลอิเล็กตรอนก่อนถูกปะหารด้วย Faraday constant 96485 คูลอมต่อโมลน่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนจากว่ากี่อิเล็กตรอนได้1โมลของ product อะไรเงี้ยหารด้วย n ตรงนี้ก็จะได้เป็นจำนวนโมลของสาร ซึ่งอันนี้เป็นหลักการทั่วไปของ coulometry แต่ว่า พอเป็น coulometric titration เนี่ยอ่ะโดยเฉพาะ Karl Fischer titration เนี่ยเทคมันก็จะมีdetail ขึ้นมานิดนึงอ่ะ มันทำงานยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันเป็นการลดความผิดพลาดบางอย่าง เดี๋ยวเราค่อยค่อยอธิบายไปแล้วกันนะอ่ะ coulometric titration เนี่ยเขาจะ apply กระแส ตอนนี้เราจะ apply กระแสไปแล้วเนื่องจาก coulometric titration เนี่ยจริงๆ มันทำได้ทั้งศักย์คงที่หรือกระแสคงที่อะไรเงี้ย แต่ว่าในที่นี้เขาจะ apply กระแส คงที่ เสร็จปุ๊บเขา apply กระแสไปเนี่ย กระแสเนี่ยจะไปทำหน้าที่ electrolyze reagent ให้ได้เป็น titrant เนื่องจาก titrant ของเราอาจจะไม่เสถียร เช่น เดี๋ยวเราจะเห็น titrant ของเราเนี่ยเป็นไอโอดีน I ห้อย2ไอโอดีนเนี่ยไม่เสถียรใช่ไหมครับ วางทิ้งไว้ในห้องมันระเหยได้ เพราะฉะนั้น เขาจะ apply กระแสไปเนี่ย เพื่อไป electrolyze ไอโอไดไป oxidize ไอโอไดให้กลายเป็นไอโอดีน เพื่อที่เราจะลดผลของความไม่เสถียรของ reagent ตรงนี้ แล้วเราก็รู้แล้วว่าเราใช้ประจุหรือใช้กระแสไปเท่าไหร่ เราใช้ประจุไปเท่าไหร่ในการ oxidize ตรงนี้ e iodine ที่เกิดขึ้นหรือ titrant ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะไปทำปฏิกิริยากับ analyte titrant เนี่ยก็จะทำปฏิกิริยากับ analyte แล้วเครื่องหรือตัวเราเองเนี่ยก็จะมีวิธีหาจุดยุติแหละ จะสังเกตสีหรือว่าจะ apply อะไรก็แล้วแต่ แล้วพอถึงจุดยุติแล้วอ่ะเราก็จะกลับมาดูเราใช้กระแสไปเอ้เราใช้ประจุไปเท่าไหร่ เราพอเรารู้แล้วว่าเราใช้ประจุไปเท่าไหร่ เราก็จะสามารถคำนวณ ปริมาณหรือความเข้มข้นของ analyte ที่เราสนใจได้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งก็คือหลักการของ Coulometric Titration ก็คือเรามีanalyte ของเราที่อยู่ใน sample แล้วเราก็มีreagent แต่ reagent เนี่ยยังไม่ทำปฏิกิริยากับสารของเรา ยังไม่ทำปฏิกิริยากับ analyte reagent เนี่ยเราจะ apply กระแสไปแล้วไป oxidize หรือ reduce reagent ให้กลายเป็น titrant แล้ว titrant ตรงนี้ถึงจะไปทำปฏิกิริยากับ analyte ใน sample ของเรา พอมันถึงจุดยุติแล้วเราก็กลับมาดูว่าเออเราใช้ประจุไปเท่าไหร่ แล้วเราก็เปลี่ยนกลับมาเป็น โมลหรือว่าโมลาร์ของ analyte ของเราในสารตัวอย่างนั่นเอง อันนี้คือหลักการของ Coulometric Titration นะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้แปลว่า ประจุที่เราให้ไปทั้งหมดหรือกระแสหรือประจุที่เราให้ไปทั้งหมดในเซลล์เนี่ย มันจะต้องยุ่งอยู่กับ titrant เอ้ยมันจะย่องยุ่งอยู่กับ reagent กลายเป็น titrant เท่านั้น กระแสที่เราให้ไปเนี่ย มันต้องไม่ทำไปให้เกิดไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยาอื่น กระแสที่เราให้ไปเนี่ย มันต้องไม่เกิดปฏิกิริยาอื่น เขาเรียกเงื่อนไขตรงนี้ ว่า 100% current efficiency 100% current efficiency พูดง่ายๆคือelectrolysis charge เนี่ยจะต้องทำให้เกิดเฉพาะ electrolysis ของ analyte หรือของ titrant เท่านั้น แต่ในที่นี้มันจะเป็น titrant เอ้ยในที่นี้จะเป็น reagent ที่ได้เป็น titrant ก็คือให้ศักย์ไฟฟ้าไปแล้วต้องไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยาอื่น ในที่นี้ต้องทำปฏิกิริยาเฉพาะ reagent ให้กลายเป็น titrant เท่านั้นเออมันถึงจะแม่นยำเนาะเพราะว่าถ้าเราให้กระแสไฟฟ้าไปแล้วมันไปเกิดปฏิกิริยาอื่นด้วยเนี่ยเอาแบบนี้ค่าประจุที่เราอ่านได้ก็บอกไม่ได้แล้วว่า มันเป็นสารของเราอยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไม่ได้คือเราจะต้องรู้ว่าระบบเราเนี่ยมีแค่ตัวนี้เท่านั้นที่เกิดปฏิกิริยา